นะคะ นี่เอาเลขธูปนะถ้าเลขธูปเดี๋ยววันนี้เจ๊จะจุดให้
ไปกินน้ำเกลือเลยลูกไป เอาเกลือใส่น้ำกินน่ะเลือดเป็นก้อนนะข้างในน่ะ
ไม่เคยจุดเหมือนกันนะเอาจริงๆ ไม่เคยจุดธูปเลยจุดน้อยครั้งมากไม่ค่อยได้จุดธูปเลยเจนุกไม่เคยได้จุดธูปเลยเนาะ
เล่นอะไรเนี่ยมันดังอุ๊บ เอาน้ำใส่เกลือน้ำเปล่าอ่ะ
นี่นะ เอาเลขธูปนะโอเค งั้นเดี๋ยวเจ๊จะจบไลฟ์สดและเดี๋ยวจะ ไปเลือกธูปแล้วก็จะจุดธูป เจ๊ไม่เคยเอาตรงตั้งแต่รับพ่อปู่มาบูชายังไม่เคยขอพรพ่อปู่แบบจริงๆจังๆเลย นะคะแต่วันนี้จะลองขอดูเอาเลขธูปนะ เลขธูปวันนี้วันแรกที่เจนุกจะจุดเลขธูป พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ เจ๊จะขอหวยลาววันนี้ นะคะจะขอหวยลาววันนี้ แม่เอาธูปหมูไว้ไหนหรอ ธูปหมูต่างๆธูปต่างๆอ่ะหรือว่าเราใช้ข้างนอกได้เลย
ทูบอะไร
ธูปจุดหอหัวขอเลขอ่ะ
ทำไม
แม่ยังเก็บไว้อยู่ปะ
ก็ทูบยังมีไง
แม่คัดให้หมูในดิ10 อัน
เกียร์นะ
แม่มันหมูจะห่อไว้อย่างละให้เทนหยิบก็ได้
เอ๊ะหยิบทูบให้เอาหมู10 อัน
แบบที่ห่อไว้อ่ะเดี๋ยวจะเลือก
ไว้อะที่ห่อไว้
5 อันก็ได้แม่
5 อัน
5 อันพอแล้ว5 อันพอแล้วไม่ต้องถึงขั้น10หรอก
5 อัน
เดี๋ยวจะขอพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณมีแต่คนพิมพ์เลขธูปทั้งนั้นเลย เอาแบบนี้ทุกคนขาใครจะเอาเลขธูปเจนุกกดลิงก์ด้านล่างจริงๆไม่เคยจุดธูปเลยนะจับแต่ปิงปองโอเคงั้นปิงปองพักก่อนเนาะปิงปองพักก่อน <laughs> นะคะงั้นเจ๊ขออนุญาตวันนี้จุดเลขธูปกับขอลาวเนาะเอาแบบนี้ใครเดี๋ยวเลขธูปมาปุ๊บเจ๊จะลงเลขธูปให้ที่ลิงก์ด้านล่างไปที่บ้านเพชรพลอย888ไปที่บ้านเพชรพลอย888เผื่อดวงเจ๊อาจจะถูกกับหวยลาววันนี้ก็ได้ ไปที่บ้านเพชรพลอย888นะคะ โอเคเอามาลูก นี่ ธูปที่เจ๊ขายเองเนี่ยแหละ อันนี้คือธูปที่เจนุกขายนะคะ ที่เจนุกใครบูชาเข้ากลุ่มนะคะนี่เจนุกจะเอามาจุด ขอพรวันนี้
ดูไหมอ้อมดูดิ
สาธุ ขอบคุณบารมีจากพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณที่เจนุกได้บูชามาวันนี้ขอให้ธูปที่เจนุกได้เลือก วันนี้เป็นวันที่2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2515 ขอให้วันนี้เจนุกหยิบธูป ขอให้ธูปเจนุกที่เจนุกหยิบขอให้เข้าหวยลาว3 ตัวตรง2 ตัวบนล่างด้วยนะเจ้าค่ะพ่อขอให้พ่อเมตตาลูกด้วยนะเจ้าค่ะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชาชิกายักขพันตาพัทปุริโตเวสสปุสะอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาวันนี้แหละ นี่ อันนี้นะ เดี๋ยวเจนุกจะไปจุด แล้วเดี๋ยวจะถ่ายลงแล้วเดี๋ยวจะลงให้ในกลุ่ม VP แล้วก็ที่ลิงก์ด้านล่างเรื่องนี้เจนุกเลือกแหละ นะคะ ไม่เคยจุดธูปเหมือนกันไม่เคยอันนี้คือแทบจะเป็นครั้งแรกเลยที่จุด วันนี้ก็จุดที่บูชามาจากเจนุกคำนวณไม่เก่งเน้นจุดธูปเสี่ยงดวงเอาเนาะเพราะเจก็จริงๆก็ เราก็ลองหลายๆอย่างอะไรมาส่งอ่ะ
อ๋อหมู
แม่ก็แกะให้หน่อยเด้
ค่าแกะ
ค่าแกะก็เพิ่งให้แตะเอียไป10,000
อ้าวแล้วบอกเห็นได้ไม่กี่พัน
คืองงมากให้แตะเอียขอพรค่ะเจนุกมีบูชามา2 องค์นะ บูชามา2 องค์องค์หน้ายักษ์ องค์หน้ายักษ์นะคะแล้วก็องค์ นี้นะคะองค์เทพบุตร คลิกคลิกคลิกค่ะ เจนุกบูชานะคะบูชามา2 องค์เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่องค์หน้านี้นะคะ ธูปก็จะจุดได้เป็นเลขนี้ค่ะ
ไปทำอะไรมา บอกว่าอย่าหมุนอย่าหมุนลายขาวอ่ะ
ใครแคปแล้วพิมพ์สาธุรวย
ไม่รู้อยากเป็นข้าวใส่มือ
ใครแคปแล้วพิมพ์สาธุรวยขอให้ปลดหนี้ปลดสินมีโชคมีลาภนะ ใครแคปแล้วนะคะ องค์ละ10,000แม่องค์ที่เราบูชามาองค์ละ16,000ใช่ป่ะ พี่ทีม องค์ละ10,000 16,000 16,000องค์ละ16,000ค่ะ อ่ะ สาธุรวยเด้อเห็นเลขไหม ครั้งแรกที่จะนุจุดเลขธูปนะคะทุกคนขามีสตินะ คะถ้าวันนี้ปู่ให้โชคนะคะ ขอให้ทุกคนนึกถึงปู่นะ นะคะแคปจ้ะ ใครนะคะเห็นพ่อปู่ท้าวเวสองค์หน้าเทพบุตรองค์นี้นะคะเขาเรียกว่า หน้าเทพบุตรป้าเจไม่รู้นะเจพูดผิดหรือเปล่านะคะช่วยแนะนำเจได้นะ ถ้าเจพูดผิดพูดอะไรไปนะคะว่าเป็นองค์ปางไหนนะคะ แล้วก็นี่หน้ายักษ์นะคะ องค์ปอนปราบมารค่ะ แคปค่ะ แคปค่ะแคปค่ะเห็นไหมเห็นเลขไหม เห็นเลขแล้วนะ เห็นเลขแล้วนะเห็นเลขแล้วนะ เห็นเลขแล้วนะ อย่าลืมนะคะ6กับ9คือตัวเดียวกัน แต่6มันออกไปเยอะละ นะคะ ขอพรได้เลยนะทุกคน ขอพรได้เลยนะคะ
เยอะกว่านี้ บ้านในที่โครงการใหม่ ตารางวา 2 ล้าน 3 ล้าน